ศิริราช 360 องศาวันนี้ จะพาไปดูงานศิลปะจากปลายพู่กันของบุคลากรในโรงพยาบาลศิริราช
ผมก็ใช้งานศิลปะเอามาใช้ในหน้าที่การงานที่ผมทำอยู่นะก็จะมีเรื่องของการผ่าตัดการสอนนักเรียนแพทย์
ครับ อืม
นะครับ ที่เอามาใช้ในการผ่าตัดก็จะมีเรื่องของการที่เราใช้มีดกรีด
ครับ
แผลเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเรากรีดได้ตรงขึ้น
อืม อ๋อฮะ
นะครับ การใช้ผู้การจุ่มสีลากเป็นเส้นตรงนะครับ
อืม
มันก็เป็นเรื่องเดียวกับการใช้มีดผ่าตัดที่ต้องลากให้เป็นเส้นตรง
ครับ คือเดี๋ยวนี้กรีดคม
นะฮะจะดี
คมและตรงใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ครับ
รอคอยทุกวันจันทร์ที่จะได้มาเรียนกับอาจารย์นะคะ มันเหมือนกับว่าการที่เรียนไปมันผ่อนคลาย ไอ้เครียดๆอยู่มันหลุดไปละพอระบายไปเนี่ยมันเกิดความตั้งใจเกิดสมาธิขึ้นมาค่ะ
งานที่ทำเนี่ยนะคะ มันอยู่ในส่วนที่แคบๆ ต้องซีเรียสกับมันมาก แต่ในนี้รู้จักการใส่ใจกับรายละเอียดเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยทำให้เราอะทำงานได้ดีขึ้น รีแลกซ์มากขึ้นด้วย
เพราะอาจารย์บอกว่าศิลปะเนี่ยมันสวยทุกคนอะสวยทุกรูป แต่อาจจะไม่เหมือนกัน
และในช่วงสนทนาไปรู้จักโรคข้อเข่าเสื่อม โรคที่ไม่ใช่แค่ผู้สูงอายุจะเป็นได้ แต่เป็นกันได้ทุกวัย
หมายถึงผมลุกขึ้นยืนเนี่ยสมมติผมหนัก
ครับ
50กิโลคือน้ำหนักที่กดที่เข่าของผม
อ่า อ่าก็เป็นร้อยกิโลละนะครับเป็นร้อยกิโล
เป็นร้อย ถึงร้อยห้าสิบกิโล
ร้อยใช่
อาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณผู้ชมครับ รองศาสตราจารย์นายแพทย์วิทเชษฐ์พิชัยศักดิ์ครับ อาจารย์ครับทำไมนัดมาที่นี่ครับ
อ๋อ เพราะว่าที่นี่เป็นหอผู้ป่วยที่ไม่เหมือนหอผู้ป่วยอื่นคือได้รับรางวัลระดับชาตินะครับ
เหรอฮะ
จากสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาคุณภาพระบบราชการนะครับ
ครับอืมงั้นแสดงว่าต้องมีดีมีทีเด็ดอยู่ที่หอผู้ป่วยแห่งนี้อันนี้อันนี้เป็นหอผู้ป่วยสำหรับเอ่อของหน่วยงานไหนยังไงนะ
ครับ ครับ มีแน่ ๆเลยครับ อันนี้เราเรียกว่าหอผู้ป่วยเวชศาสตร์ฟื้นฟู
ครับ
ในหอผู้ป่วยนี้ก็จะมีคนไข้ซึ่งเป็นอัมพาตครึ่งซีก
อ๋อ
หรืออัมพาตครึ่งตัว
ครับ
นะครับ ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ อันนี้
ถ้าออกจากหอผู้ป่วยนี้แล้วเขาจะกลับบ้านไหมฮะเป็นเป็นเป็นขั้นนั้นแล้วใช่ไหมฮะสุดท้ายพร้อมจะกลับไป
กลับบ้านครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ที่บ้านให้ญาติดูแล อ
ใช่ครับ ใช่ครับ
๋อ ต้องไปพิสูจน์ฮะ
ใช่ครับ
ว่ารางวัลเนี่ยได้มาเพราะอะไร
ครับ
ไปเลยไหมฮะ
เชิญเลยครับ
ครับ เป็นเพราะภาพวาดเหล่านี้เลยใช่ไหมที่ทำให้วอร์ดนี้ได้รับรางวัล
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
อืมงั้นแปลว่าภาพวาดก็ต้องมีผลกับกับผู้ป่วย
ใช่ครับ มีผลกับการรักษานอกจากทางร่างกายแล้วเนี่ยก็มีผลทางด้านจิตใจ
ครับ ยังไงบ้างครับอาจารย์
คือคนไข้ไม่ได้ป่วยกายอย่างเดียว ป่วยทางใจด้วย
อืม ครับ
ถ้าใจสบายกายก็สบายขึ้น
อืม ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นใจก็สำคัญนั่นคือคำว่าเวชศาสตร์ฟื้นฟูเนี่ย
ครับ อืม ครับ
ไม่ได้ฟื้นฟูเฉพาะสภาพร่างกาย แต่ฟื้นฟูทางด้านจิตใจด้วย
อืม ครับ อาจารย์บอกว่าเขาเป็นผู้ป่วยที่กำลังฟื้นฟูเพื่อจะกลับบ้านใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
แล้วก็เป็นอัมพฤกษ์อัมพาต
อัมพฤกษ์อัมพาตนะครับเยอะครับ
ฮะ
เยอะ
แสดงว่าก็ต้องก็ต้องทำกายภาพบำบัดอยู่ตลอด
ใช่ครับ
ครับ
อยู่ทุกวันครับ
ยิ่งยิ่งสำคัญใช่ไหม
สำคัญครับ
กับกับกับสภาพจิตใจของเขา
ถ้าเขามี มีความสบายสบายใจก็ทำให้ผลการรักษาทางด้าน
อืม
กายภาพบำบัดจะดีขึ้น
ครับ อาจารย์มีตัวอย่างชัดเจนไหมฮะที่บอกว่ารูปภาพมีผลกับคนไข้ในการจะฟื้นฟูสุขภาพของตัวเอง
ก็มีเหตุการณ์ซึ่งคุณพยาบาลซึ่งเป็นหัวหน้าตึก
ครับ
นี่นะครับ
อืม
ได้มาเล่าให้ฟังว่าได้ใช้ภาพปลาคาร์ฟ
อืม
ที่มีสามภาพเนี่ยภาพละเก้าตัว
ครับ
เอามาใช้ให้คนไข้นับว่าในหนึ่งภาพเนี่ยมีปลาอยู่กี่ตัว ให้นับนับถูกไหม
อ๋อ เขาเขามีปัญหาเรื่องนี้ฮะสำหรับคนไข้อ๋อ
มีปัญหาครับคือพวกนี้จะมีปัญหาด้านสมอง
อ๋อ
คือคนที่มีอัมพาตเนี่ยบางท่านจะมีปัญหาเรื่องของการคิดคำนวณ
ครับ
ก็เลยใช้อันนี้มาเป็นตัวฝึก
อืม ครับ
ก็รู้สึกดีค่ะ เหมือนกับว่าเราเราไม่ใช่คนป่วยอะรู้สึกว่าเรามาเหมือนกับ อืม ได้เห็นอะไรที่ว่าสบายใจอะค่ะ
ดูมีมีรูปภาพมีรูป มีรูปให้ดู น่าดู น่าชม
ก็วอร์ดนี้มันเป็นวอร์ดเดียวที่ในโรงพยาบาลที่ไม่เคยมีมาก่อนเลยนะคะทุกคนก็มีความสุขมากขึ้น ก็เหมือนไม่ได้อยู่โรงพยาบาลเหมือนอยู่บ้าน
มีทั้งหมดกี่ภาพนะครับอาจารย์
ทั้งหมดก็ประมาณ 30กว่าภาพครับ
สามสิบกว่าภาพเยอะมาก
ครับเยอะครับ
เป็นผลงานของใครบ้างฮะ
ครับ ก็มีของอาจารย์สังคมสมบูรณ์เหลือ
ครับ
อาจารย์วันชัยผลอิน อาจารย์สุชาติวงทอง
อืม
ซึ่ง
ครับ
ท่านหลังเนี่ยท่านสุชาติวงทองเนี่ยก็เป็นอาจารย์ของอาจารย์ที่ผมได้กล่าวมาแล้ว
เป็นอาจารย์ของศิลปิน
อาจารย์ศิลปีทีหนึ่งโดนท่านเป็นอาจารย์ของผมด้วย
หนึ่งที เป็น
เป็นอาจารย์ของผมด้วยครับ
อาจารย์ของของอาจารย์ด้วย
ผมเรียนกับอาจารย์สุชาติวงทองมาครับ
เรียนด้วยเหรอฮะ เดี๋ยว คุณหมอเรียนวาดภาพกับอาจารย์สุชาติวงศ์ทอง
เรียนวาดภาพครับ เรียนมานานแล้วครับ
เรียนมานานแล้วด้วยฮะนอกจากศิลปินแล้วมีงานของใครที่ติดในวอร์ดนี้อีกบ้างฮะ
ก็มีของเภสัชกร
ครับ
พยาบาล
ครับ
ทันตแพทย์ นักสังคมสงเคราะห์เนี่ย
อืม ครับโอ้หลากหลายนะฮะ
หลากหลายอาชีพครับ
ครับ แล้วคุณหมอด้วย
ครับ
คุณหมอบางคนนะฮะงานเยอะมากงานหนักทำที่นี่หรือที่ศิริราชหรือที่อื่นก็ตามเนี่ยก็โอ้โหแทบจะไม่มีเวลาพักผ่อนละ
ครับ
บางทีกลับบ้านอาจจะอยากพักผ่อนอยากนอนอยากใช้ชีวิตเวลาส่วนตัวด้วยซ้ำไป
ใช่ครับ ครับ
แต่ทำไมอาจารย์ถึงเลือกที่จะต้องมานั่งวาดทีละเส้นลงสีอะไรตัวเองก็ไม่ได้เก่งมาก่อน
คือรู้สึกว่าเวลาทำแล้วมันสบายใจ
ครับ
นะครับ
หอมก็คลายเครียด
คลายเครียดครับ
แล้วจริงๆเครียดเหรอครับ ถึงไปเรียนวาดรูป
โอ้โห เป็นหมอผ่าตัดนี่ เคยเจอคุณหมอที่ไม่เครียดไหมครับ
เนี่ยฮะเพิ่งเห็นเนี่ยอาจารย์ยิ้มแย้มมากเลยแต่ก่อนหน้านั้นเครียดมาก
เครียดครับ เวลาผ่าตัดนี่ต้องรู้ว่าเครียดครับ
อืมแล้วแล้วมันเป็นไงบ้างฮะตอนเครียดนี่
มันก็ ไม่ค่อยมีความสุข
อืม
พอเราไม่เราไม่เครียดแล้วก็จะมีความสุขเพิ่มขึ้น
ครับ
อาจารย์บอกว่างานผ่าตัดกับงานวาดภาพเนี่ยจริง ๆ เป็นงาน
อืม
เดียวกันคือต้องใช้ทั้งศาสตร์และศิลป์
ครับ
คือ art กับ
อืม
science นี่มันไม่ได้แยกออกจากกัน มันต้องอยู่ด้วยกัน
ครับ อืม ใช่ฮะ
นะครับ ต้องอยู่ด้วยกันเสมอ
ครับ
ครับ หลังจากที่เรียนเนี่ยเราก็ใช้งานศิลปะเอามาใช้ในหน้าที่การงานที่ผมทำอยู่นะก็จะมีเรื่องของการผ่าตัดการสอนนักเรียนแพทย์นะครับ
ครับ อืม
ที่เอามาใช้ในการผ่าตัดก็จะมีเรื่องของการที่เราใช้มีดกรีด
ครับ
แผลเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเรากรีดได้ตรงขึ้น
อืม อ๋อนะฮะเพราะแต่ก่อนอาจจะ
นะครับ นะครับ แต่ก่อนจะไม่ค่อยตรงเท่าไหร่ไม่ค่อยมั่นใจ
ครับ อืม
แต่เนื่องจากว่าเราฝึกพู่กันมาก่อน
ครับ
การใช้พู่กันจุ่มสีลากเป็นเส้นตรงนะครับ
อืม
มันก็เป็นเรื่องเดียวกับการใช้มีดผ่าตัดที่ต้องลากให้เป็นเส้นตรง
ครับ เดี๋ยวนี้กรีดคม
นะฮะจะดี
คมและตรงใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ครับ
นอกจากนั้นก็ยังใช้ในการเอาไปสอนนักเรียนแพทย์
อืม
เรียกว่าผมวาดภาพได้ค่อนข้างจะใกล้เคียง
อืม
กายวิภาคได้มากขึ้น
ครับ
นะครับผมก็ไปใช้ในการสอนนักเรียนแพทย์
อืม ฮะ
ระหว่างเลคเชอร์
ครับ
หรือระหว่างในห้องผ่าตัดเนี่ยผมก็อาจจะวาดภาพให้ให้ลูกศิษย์เขาดูว่าตอนนี้
สดๆเลยฮะ
สดๆเลยครับ
ฮะ
ใช้ไอ้น้ำยาบางอย่างเนี่ย
ครับ อืม
เขียนไปบนผ้าก็ให้เขาดูเลย
อ๋อ ครับ แล้วแต่ก่อนตอนยังไม่วาดนี่สอนเขายังไงฮะ เวลามีเรื่อง
ก็ไม่มีตรงนี้
อ๋อ
ไม่มีครับ
งั้น
แต่เดี๋ยวแต่นี้ผมก็ใช้ในการบันทึกการผ่าตัดก็มี
ครับ ครับ
เช่นผ่ากระดูกสันหลังเนี่ยผมก็จะวาดรูปกระดูกสันหลังไว้
อืม อ๋อฮะ
ว่าผ่าตัดตรงนี้ตัดตรงนี้ไปตรงนั้น
ครับ
ทำอย่างนั้นอย่างนี้ครับการบันทึกการผ่าตัดถ้ามันมีภาพประกอบเนี่ย
อืม ครับ
เขาถือว่าเป็นการบันทึกการผ่าตัดที่ดีมาก
ครับ
ครับ
อืมแหมฟังแบบนี้อยากเห็นบรรยากาศของบรรดาคุณหมอหรือพยาบาลเจ้าหน้าที่เขาเรียนวาดรูป
ครับ
ขอเรียนด้วยคนได้ไหมฮะ
เชิญเลยครับ
ครับครับ